พยายามเข้า พยายามเข้า แล้วก็ เท่จัง เท่จัง
วันธรรมดานี้มันช่างมีความหมายนะช่วงเวลามากมายที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันทุกๆเวลาที่ฉันเฝ้ามองแต่เธอ ฉันรู้ตัวเองดี วันนี้คือความสุขของเรา
โฮโนโบโนะลองให้เสียงภาษาไทยโดยปอนจังชาแนลตอนที่ 9 อดทนไว้
พยายามเข้า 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 พยายามเข้า
ซาโอริ เรื่องที่คิดอยู่นะมันไม่รู้ออกมาแล้วนะ
เอ๊ะ ไม่จริงนะ ขอโทษจ้ะ
ฉันต้องใช้สมาธิในการทำงานนะ
ลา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  ลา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  ลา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  ลาลาลา
มีอะไรเหรอ
ชาร์จแบตยังไงล่ะ
วันธรรมดานี้มันช่างมีความหมายนะช่วงเวลามากมายที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันทุกๆเวลาที่ฉันเฝ้ามองแต่เธอ ฉันรู้ตัวเอง